เทเลเฟอร์เตอร์อะไอ้เหี้ย โอเค ดูดิ
โอ้ยทุกคน
โอ้ยตะกอนมาแล้วกูแสบตา
โอ้ยเพื่อนในพร้อมแบบหัวเรืองแสงเลยอ่ะ
กูเห็นมึงตัวแดงอ่ะ กูเห็นมึงตัวแดงอ่ะ <laughs> แป๊บนะ แก้หูกูจะแตกอ่ะ
กูกูเปิดกูหยุดคลิปไอ้คุย
เอ้ย เพราะอะไรรู้ไหม
มาละ
มาแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ว่าอะไร คิว เอส วาย หรืออังสตอม
คิว เอส วาย โคตรไม่ชัดอ่ะไอ้เนี่ย กล้องกูอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย คิว เอส วาย คิว เอส วาย ก็ว่า ก็ว่า คิว เอส วาย ก็ว่า คิว เอส วาย ชัวร์
คิว เอส วาย
คิว เอส วาย โอเค คิว เอส วาย ห้าสองสามสอง
โดนใส่เบา
ดอนใส่เบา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 
เป็นไร โดนใส่เบา
เออดอนใส่เบา
เออโดนใส่เบา
กูได้ยินเสียงมันมีอะไรตัวตะเกีย
หันมาดิ
ไม่ โอเคหยุดเลย
กลับเลยไหม
กลับเลย จุย มา